ครับสวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 9 เมษายน พ.ศ. 2566 สำหรับวันนี้นะครับผมได้นำลูกอมของหลวงพ่อปลอด วัดในปากทะเลจังหวัดเพชรบุรีนำมาให้ชมกันนะครับ ผมได้นำมาทั้งหมดอยู่3เม็ดนะครับ3เม็ดก็จะมีเม็ดขนาดใหญ่เนี่ย2เม็ดแล้วก็เม็ดขนาดเล็กนะครับขนาดเล็กเนี่ยอีก1เม็ดนะครับ สำหรับ ประวัติของหลวงพ่อปลอดวัดในปากทะเลจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยนะครับ จากการสืบค้นประวัติของท่านเนี่ยท่านเกิดเมื่อปี 2387 นะครับ ที่อำเภอขลุงนะครับจังหวัดจันทบุรีนะครับ แล้วก็ท่านได้อุปสมบทในปี 2406 นะครับที่วัดประยูรวงศาวาสนะครับ ในเขตธนบุรีนะครับ หลังจากนั้นหลังจากที่ท่านบวชนะครับท่านได้ออกธุดงค์นะครับมาอยู่ที่วัดในปากทะเลนะครับ วัดในปากทะเลเนี่ย ปกติ บางครั้งเขาก็เรียกกันว่าวัดปากทะเลนะครับ วัดปากทะเลหรือวัดในปากทะเลนี่นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลปากทะเลนะครับอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ขณะนั้นเนี่ย ที่วัดในปากทะเลนะครับก็มีหลวงพ่อแก้วนะครับเป็นเจ้าวาด หลวงพ่อแก้วนี่ก็คือ ท่านผู้สร้างตำนานพระปิดตาอันดับหนึ่งของเมืองไทยนี่เองนะครับ แล้วก็หลังจากที่หลวงพ่อปลอดท่านมาอยู่กับหลวงพ่อแก้วนะครับที่วัดในปากทะเลแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับหลวงพ่อแก้ว ท่านได้มอบหมายให้หลวงพ่อปลอดนะครับเป็นเจ้าวาดดูแลวัดในปากทะเลแทนท่านนะครับ เนื่องจากท่าน ต้องมี เหตุจำเป็นต้องเดินทางไปอยู่ที่วัดเครือวันนะครับที่จังหวัดชลบุรี นะครับ ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดในปากทะเลนะครับตลอดมานะครับจนกระทั่งมรณภาพ ในช่วงประมาณปี 2470 ถึงประมาณปี 2480 นะครับ ไม่สามารถระบุ ชัดเจนนะครับ อันนี้ก็ได้ประมาณการคร่าวๆไว้นะครับ ว่าจะอยู่ในช่วงนี้นะฮะ สำหรับวัตถุมงคลที่ปรากฏนะครับในปัจจุบันนะครับ ก็จะมีเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับสร้างในปี 2492 นะครับ แล้วก็จะมี อีกชิ้นหนึ่งก็คือเป็นรูปหล่อของท่านนะครับ ซึ่งทั้งเหรียญรุ่นแรกแล้วก็รูปหล่อของท่านที่ออกมานะครับ ไม่ทันท่านนะครับ อันนี้ก็จะมีการสร้าง หลังจากที่ท่านมรณภาพไปแล้วนะ ส่วนเครื่องรางนะครับที่ปรากฏในปัจจุบันนะครับที่ เป็นหลักเป็นฐานแล้วก็คน รู้จักกันนะครับ ก็จะมีเพียงลูกอมเท่านั้นเองนะครับลูกอมของท่านนะครับที่ผมนำมา ให้รับชมกันวันนี้นะครับ ส่วนจริงๆแล้วท่านก็มีการสร้างทั้งตะกรุดนะครับผ้ายันอะไรต่างๆนะครับแต่ก็ ไม่เป็นที่แพร่หลายนะครับก็จะมีเฉพาะลูกอมของท่านเท่านั้นเองที่ปรากฏเป็นหลักฐานอยู่จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะครับ สำหรับลูกอมของท่านนะครับที่มีการสร้างนะครับแล้วก็ปรากฏอยู่ในถึงยุคปัจจุบันนะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่3ขนาดนะครับ ก็จะมีขนาดใหญ่นะครับขนาดกลางขนาดเล็กนะครับ วันนี้ผมได้นำ ขนาดใหญ่นะครับขนาดใหญ่ก็คือ2ลูกนะครับ2ลูกนี้นะครับขนาดใหญ่ถือเป็นขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ขนาดเล็กนะครับ ก็คือลูกนี้นะครับอันนี้คือขนาดเล็กนะครับ ขนาดเล็กก็จะเป็นขนาด เล็กสุดของท่านแล้วนะขนาดนี้นะครับ ส่วนขนาดใหญ่นะครับขนาดใหญ่เนี่ย ขนาดใหญ่ก็จะมีขนาดนะครับ ประมาณเหรียญ10 บาทนะครับถ้าจะเทียบขนาดก็คือประมาณเหรียญ10 บาทนะครับ คนสมัยก่อนนะครับนี่ครับเหรียญ10 บาทเทียบนะครับก็จะประมาณได้ประมาณเหรียญ10 บาทนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นคนสมัยโบราณนะครับเขาก็จะเรียกกันว่า ลูกมะนาวเมืองเพชรนะครับ ก็จะตั้งฉายาลูกอมของท่านเนี่ยลูกมะนาวเมืองเพชร ซึ่ง ขนาดเนี่ยก็จะมีขนาดเท่ากับเกือบเท่าลูกมะนาวนะครับ อย่างลูกนี้นะครับลูกนี้เนี่ยขนาดประมาณ 2.8 เซนนะครับ 2.8 เซนก็ <coughs> เกือบ3 เซนนะครับ อันนี้ก็ขนาดประมาณ เท่าลูกมะนาวได้นะลูกนี้ แล้วก็ลูกถัดมาก็จะขนาดประมาณนิ้วหนึ่งครับ1 นิ้ว 1 นิ้วก็จะตกประมาณเหรียญ10 บาทพอดีนะฮะ ลูกที่2นี้ก็จะย่อมลงมาหน่อยนะครับ สำหรับ ลูกอมของท่านนี้นะครับ มีเรื่อง เล่ากันมานะครับว่าเซียนพระบางคนนะครับก็ได้เคยนำ ลูกอมของท่านนะครับไปเอ็กซเรย์นะครับ ลองไปเอ็กซเรย์ดูก็ปรากฏว่า บางลูกนะครับมีพระปิดตาอยู่ข้างในด้วยนะฮะ มีพระปิดตาอยู่ข้างในด้วยซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพระปิดตาที่หลวงพ่อแก้วท่านได้สร้างไว้ที่วัดในปากทะเล เมื่อคราวที่ท่าน จำพรรษาอยู่ที่วัดนะครับ ก็มีเฉพาะบางลูกนะครับตามที่ปรากฏหลักฐานเนี่ยนะครับก็มีเฉพาะบางลูกที่ด้านในเป็นพระปิดตา สำหรับผมนะครับก็ได้นำลูกอมทั้ง3ลูกของท่านเนี่ยนะครับไปเอ็กซเรย์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวนำฟิล์มเอ็กซเรย์มาให้ดูแล้วกันเพราะว่าผมเก็บไว้นะ <coughs> อย่างลูกแรกนี่นะครับลูกแรก นะครับ ลูกแรกที่ผมไปเอ็กซเรย์มาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ ก็จะเห็นห่วงอยู่นะครับ ลูกแรกจะมีห่วง ทองแดงอยู่นะครับเนี่ยนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นห่วงทองแดง นะครับ อันนี้ก็ไปเอ็กซเรย์มาก็จะเห็นลวด ทองแดงอยู่นะครับเห็นเป็นลวดทองแดงอยู่แล้วก็ <coughs> ข้างในก็ ไม่ได้มี ไม่ได้มีพระปิดตาหรือ โลหะหรือ อะไรอย่างอื่นที่นอกเหนือจากผงของท่านนะครับ ก็ไม่มีอะไรฮะ นะครับส่วนลูกที่2นะครับผมก็นำไปเอ็กซเรย์มาเหมือนกัน ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรก็มีแต่ผงนะครับที่เห็นขาวๆนี่ก็คือผงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ลูกที่3นะครับลูกที่3ลูกเล็กเนี่ยนะผมก็ไปเอ็กซเรย์มาเหมือนกัน นะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ไม่ปรากฏ ว่ามีอะไรเป็นพิเศษนะครับ อันนี้ก็ เราไปเอ็กมาเนี่ยเราก็อยากจะรู้ว่าด้านในเนี่ยมี อะไรพิเศษที่อยู่ด้านในหรือเปล่านะครับ เผื่อว่าจะมีพระปิดตาหรือ ตะกรุดหรืออะไรเงี้ยนะครับอาจจะมีนะครับอยู่ในลูกอม เราก็ไปเอ็กมาให้หายสงสัยซะนะครับ สำหรับรายละเอียดนะครับของลูกอมของท่านนะครับ ผมก็จะขอเริ่มแรกที่ลูกแรกเลยนะครับลูกแรกนะครับ ลูกแรกลูกนี้นะครับ ลูกนี้เนี่ย ผมได้มาจาก คนที่เขาอยู่ที่ตำบลปากทะเลนะครับ แล้วก็คนคนนั้นก็ ไปได้มาจากชาวบ้านอีกทีหนึ่งนะครับไปได้มาจากชาวบ้านอีกทีหนึ่ง เขาเล่ากันนะครับว่าลูกอมของท่านเนี่ยนะครับ ใครมีติดบ้านไว้นะครับ ไฟเนี่ยนะครับเมื่อเกิดเพลิงไหม้นะครับจะป้องกันเพลิงไหม้ได้นะครับ แล้วก็เป็นที่กล่าวขวัญกัน นะครับ เป็นที่กล่าวขวัญกันนะครับในหมู่ชาวบ้านนะครับก็คือเขามีคำบอกเล่ากันว่า เมื่อเกิดไฟไหม้นะครับ ไฟเนี่ยมันกระโดดข้ามหลัง ที่มีลูกอมของหลวงพ่อนี่นะครับจะกระโดดข้ามไปติดอีกหลังหนึ่ง <laughs> นะครับอันนี้ก็ เป็นคำบอกเล่านะครับ อันนี้ก็คือเป็น อิทธิพุทธคุณของลูกอมของท่านนะครับ ที่ได้มีการบอกเล่ากันมานะฮะ ลักษณะหลักของลูกอมของหลวงพ่อปลอดนะครับ ปกติ ด้านในเนี่ยนะครับจะเป็นผงเขาเรียกว่า ดินขุยปูนะครับเขาเรียกว่าดินขุยปู ดินขุยปูเนี่ยลักษณะจะออกสีเทาๆดำๆนะครับ สีออกเทาๆนะครับสีเทาเลยแล้วกันนะฮะ แล้วก็หลังจากที่ ท่านปลุกเสกผสมด้วยผงอิทธิเจต่างๆของท่านแล้วเนี่ย ท่านก็จะมาปั้นเป็นลูกกลมๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะถักเชือกนะครับ ถักเชือกแล้วก็ มีการจุ่มรักนะครับ จะมีทั้งจุ่มแล้วก็ไม่จุ่มนะครับไม่จุ่มก็มีนะครับ แต่ส่วนใหญ่เท่าที่ผมสันนิษฐานเนี่ย ก็คาดว่า ชาวบ้านนำมาจุ่มกันเองมากกว่านะครับ แล้วก็ ลักษณะของลูกอมของท่านเนี่ย การถักเชือกนะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับขอให้จำให้ดีจะมี เชือกคาดกลางเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าต้องมีคาดกลางนะครับ อย่างลูกนี้ก็จะมีคาดกลางอยู่เห็นไหมครับ คือคำว่าคาดกลางเนี่ยเชือกคาดกลางเนี่ยความหมายก็คือเป็นลักษณะการต่อเชือกนะครับ คือถักมาได้ครึ่งนึงเนี่ยแล้วก็ ปล่อยนะครับปล่อยแล้วก็ หลังจากนั้นก็มาถักต่อนะครับก็เป็นลักษณะของการ พักเชือกนะครับจะเรียกว่าการพักเชือกก็ได้นะครับ มันก็เลยเห็นเป็นลักษณะเป็น ลักษณะแบบ แบ่งครึ่งนะครับเป็นลักษณะผ่ากลางอะไรเงี้ยนะฮะ สำหรับลูกนี้นะครับก็จะมีพิเศษก็คือมีห่วงทองแดงอยู่นะห่วงทองแดงด้านในเมื่อกี้ให้ดูฟิล์มเอ็กซเรย์แล้วก็จะมีลักษณะเป็นลวดทองแดงที่อยู่ทางด้านในนะครับ เพื่อใช้ห้อยนะครับเพื่อใช้ห้อยติดตัวนะครับ แล้วก็ลูกนี้เนี่ย ลักษณะของลักที่จุ่มจะเป็นลักน้ำเกี้ยงนะครับลักน้ำเกี้ยง นะครับเป็นลักน้ำเกี้ยงไม่ใช่ลักแท้ 100% นะครับเป็นลักผสมนะครับ คือ ลูกอมของท่านเนี่ยต้องมีความเก่านะครับ เดี๋ยวผมขยายให้ดูใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่ง ครับขยายให้ดูใหญ่ๆนิดนึงนะครับจะได้มองเห็น ลักน้ำเกี้ยงนะครับที่ลงไว้นะครับ จะเห็นลักษณะของความเก่านะครับมีความเก่าชัดเจนนะครับลูกนี้นะครับ แล้วก็ จะเห็นรายละเอียดของเชือกคาดกลางด้วยนะครับ เป็นลักษณะของการต่อเชือกนะครับ อันนี้ ก็ถือว่าดูง่ายนะครับลูกนี้นะครับเพราะว่าความเก่าค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ เป็นลักน้ำเกี้ยงบางๆนะครับเป็นการลงลักน้ำเกี้ยงบางๆนะครับ คล้ายๆยางไม้นะครับลักน้ำเกี้ยงนะครับ แต่ดูให้ดีแล้วเป็นลักน้ำเกี้ยงครับไม่ใช่ยางไม้นะ อันนี้ก็ที่ก้นนะครับ ที่ก้นก็เป็นลักษณะแบบนี้นะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ ด้านบนนะครับด้านบน ลูกนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ลูกนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์คือเก็บรักษามาอย่างดีนะครับ ส่วนใหญ่ลูกอมของท่านเนี่ย คนมักจะเก็บไว้ที่บ้านมากกว่านะครับเก็บบูชาที่บ้านมากกว่าที่จะพกติดตัวเพราะว่าเนื่องจากว่าขนาดใหญ่นะครับขนาดเท่าลูกมะนาวครับ ก็ไม่ค่อยสะดวกในการพกติดตัวเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ชาวบ้านเขาก็จะนำไปไว้บนหิ้ง เพื่อบูชา ซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลักษณะของ ลูกอมของท่านอย่างเม็ดนี้นะครับก็ สภาพนี้ก็คือ ถือว่าเดิมๆนะครับเดิมๆเลยนะ ครับ ถือว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ถัดมานะครับลูกที่2นะครับลูกที่2ครับลูกนี้ก็ ขนาด1นิ้วนะครับ ก็จะเห็นลักษณะของเชือกคาดกลางอยู่กลางลูกพอดีนะฮะลูกนี้นะครับ ลูกนี้เนี่ยลงด้วยยางไม้นะครับคือไม่ใช่รักน้ำเกลี้ยงนะฮะเป็นยางไม้เลยนะฮะ แต่ว่าลูกนี้จะมีลักษณะของการใช้มา ก็พอสมควรนะครับลูกนี้นะครับก็จะเห็น ลักษณะของการใช้มานะครับ ก็ทำให้ดูง่ายไปอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือดูความเก่าเนี่ยจะดูง่ายขึ้นนะครับ จะเห็นยางไม้นะครับบางส่วนนะครับก็ยังติดเป็นสีน้ำตาลอยู่นะครับ เชือกก็เก่านะครับเก่าได้อายุนะครับ เชือกเก่าได้อายุนะครับ ถามว่าของเก๊มีไหมของเก๊มีครับแต่ว่า ความเก่ายังไม่ได้นะครับ ของเก๊นี่ทำออกมาก็ความเก่าเนี่ยยังไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสังเกตลักษณะความเก่าของเชือกนะครับของยางไม้นะครับของรักที่ลงนะครับ จะต้องเก่าได้อายุนะครับ ลูกนี้นี่ไม่มีห่วงนะครับ ลูกนี้ไม่มีห่วง นะครับ จะดูว่าลักษณะที่หัวท้ายเนี่ยก็ไม่มีลักษณะของเชือกขาดหรืออะไรนะฮะ ก็คาดว่าจะไม่มีห่วงก็เป็นการถักหุ้ม ทั้งลูกนะครับ นะครับอันนี้ก็ถือว่าดูง่ายอีกลูกหนึ่งนะครับ ลูกที่3ลูกถัดมานะครับเป็นลูกสุดท้ายนะครับ ลูกนี้เนี่ยขนาด ขนาด 1.7 เซนนะครับขนาดประมาณ เท่าเหรียญบาทแล้วกันนะครับ จะได้ เห็นภาพนะครับก็คือขนาดประมาณเท่าเหรียญบาทนะครับ ลูกอมลูกนี้เนี่ย ก็ปรากฏว่าจะมี คราบของ นะครับคราบดำๆออกมาจากด้านในนะครับอันนี้คือออกมาจากด้านในนะครับ ลูกนี้เขาเรียกว่า ลูกอมโสรส เทียนชัยนะครับลูกอมโสรสเทียนชัย นะครับ ด้านในจะมีส่วนผสมของเทียนอยู่ด้วยนะครับ นี่คือลูกอมโสรสเทียนชัยซึ่ง หาได้ยากนะครับหาได้ยากของท่านเนี่ยนะครับหาได้ยากกว่า ลูกอม ขนาดเมื่อกี้นะครับหาได้ยากกว่านะครับ ไม่ค่อยได้พบเจอเท่าไหร่นะครับ ปกติท่านจะสร้างลูกอมโสรสเทียนชัยเนี่ยมีขนาดประมาณนี้นะครับขนาดเล็กนะครับ จะมีขนาดเล็กนะครับ ลูกนี้ก็ถือว่าดูง่ายนะครับก็จะมีเอกลักษณ์ของท่านก็คือมีเชือกคาดกลางนะครับ มีเชือกคาดกลาง แล้วก็มีห่วงด้วยนะครับ ห่วงเดิมเนี่ยขาดไปแล้วนะครับก็ยังมีเหลือติดอยู่ครึ่งหนึ่ง นะครับ ห่วงของท่านก็จะเป็น สำหรับเม็ดนี้ก็จะเป็นเชือกนะครับ ห่วงที่ถักด้วยเชือกนะครับ ไม่ใช่ลวด ทองแดงหรือลวดเหล็กนะครับ ลูกนี้ก็จะมี เนื้อเทียนชัยนะครับ ออกมาจากด้านในนะครับด้านในลูกอมอีกทีหนึ่ง ก็ ที่เป็นลักษณะนี้น่าจะเกิดจากความร้อนนะครับความร้อนแล้วก็ ทำให้เทียนชัยที่อยู่ด้านในเนี่ยละลายตัวออกมานะครับ ก็ทำให้ลักษณะเนี่ยดูง่ายขึ้นนะครับเป็นว่าเป็นลูกอมเทียนชัยของท่าน นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอกลักษณ์ของลูกอมของหลวงพ่อปลอดในวัดในปากทะเลเนี่ยนะครับก็จะมีเอกลักษณ์คือ1มีเชือกคาดกลางนะครับ ข้อที่2ก็คือ ห่วงนี่ก็อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ ข้อที่3การลงรักนะครับ ลงรัก 100% ก็มีนะครับลงรักเป็นรักน้ำเกี้ยงนะครับแล้วก็ไม่ลงรักก็มีนะครับ อย่างลูกนี้ก็ไม่ ได้ลงนะครับ ดูแล้วเป็นเชือกอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ลงด้วยยางไม้ก็เมื่อกี้ก็ให้ดูไปแล้วนะครับลูกใหญ่เมื่อกี้ ครับผมวันนี้ผมก็ได้นำมาให้ได้รับชมกันนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ วันนี้นะครับก็คงจะได้สาระความรู้ดีๆนะครับกลับไปนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับติดตามรับชมกัน โอกาสหน้าก็จะนำ คลิปวิดีโอนำมาที่น่าสนใจนะครับนำมาให้ชมรับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ โอเคครับ ขอสวัสดีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ